แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 22 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 4 รอง 0 ครับผม ตัวเน้น 48 กับ 06 นะครับ เด่น 4 รอง 0 เน้น 48 กับ 06 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผมก็สรุปผลนะครับผมสรุปผลของเมื่อวานครับ น้อยรวมครับผมพิเศษปกติ VIP ครับผม 21 กันยายน 2568 นะครับวันนัดให้เด่น 5 รอง 6 ครับผม 3 ตัว 959 กับ 368 นะครับ 2 ตัว 56 59 63 64 ครับผมตัวการ 3492 แล้วก็ 99 นะครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษครับผม 831 กับ 85ก็ได้แค่วิ่งรูด 5 นะครับผม ก็ รอบปกตินะครับผม471กับ13ก็หลุดไปครับต่อ VIP ครับผม989กับ39ก็หลุดไปครับผมให้959เนาะออก989ก็ได้แค่วิ่งรูดรอบเดียวนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมขออภัยสำหรับสายเจาะด้วยนะครับผม มาว่ากันต่อครับผมว่ากันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผม แนวทางฮานอยนะครับผมนอยรวมครับพิเศษปกติ VIP ครับผม22นะครับผมกันยายน 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้นะครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเป็น4ครับผม เด่น4นะครับรองเป็น0ครับผม เด่น4รอง0ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้6 4 8นะครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม906ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา6 4 8นะครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็906ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น4ครับผมเด่น4เด่น4รอง0นะครับผมเด่นรองรวมกัน4 0ครับผม เด่น4นะครับเด่น3ตัว6 4 8ครับผมก็จะตัด2ตัวเด่นได้4 6ครับผม4 8ครับ รอง0นะครับผมรอง0รอง3ตัว906ครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้06ครับผม06กับ09นะครับผม ตัวกันครับผมวันนี้ตัวกันจากชุดเด่นครับผม68ครับ แล้วก็ตัวกันจากชุดรองนะครับผม69ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแต่ทางฮานอยครับผมน้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่ 22 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น4รอง0ครับผม เด่น3ตัว6 4 8รอง3ตัว9 0 6ครับผม เด่น4รอง0นะครับเด่น3ตัว6 4 8รอง3ตัว9 0 6ครับผม เด่น2ตัวนะครับผม40 46 48รอง2ตัว06 09ตัวกันเป็น68กับ69ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวนะครับ40 46 48รอง2ตัว06 09ตัวกันเป็น68กับ69ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น4รอง0ครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น4รอง0ครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม แอดก็จะขอเน้นไปที่48ครับผม48กับ06นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่48กับ06ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมพิเศษปกติ VIP นะครับผมก็จะรวมในใบนี้เลยนะครับผม สำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผม ใบถัดไปนี้ก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันจากน้อยพิเศษนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันจากแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ประจำวันที่ 22 ครับผมกันยายน 2568 นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น0ครับผม ฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้ได้วิ่งรูดเป็น0นะครับ4ตัวครับผม4ตัววันนี้นะครับผม7 9 0 6ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับเราก็จะเอา7 9 0 6นะครับผม4ตัวนะครับมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด0นะครับผมวิ่งรูด0 4ตัว 7 9 0 6 นะครับก็จะตัด3ตัวได้790ครับผม790กับ906นะครับ2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้ครับผม06ครับผม07ครับ แล้วก็09ครับผม ตัวกันนะครับผมส่วนตัวกันวันนี้นะครับผม67ครับ69ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยเป็น79ครับผม วันนี้แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยพิเศษครับผมประจำวันที่ 22 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น0ครับผม4ตัว 7906 3ตัว 790 กับ 906 ครับผม วิ่งรูด0นะครับ4ตัว 7906 3ตัว 790 กับ 906 ครับผม2ตัวเด่นนะครับ06 07 09 ตัวกันเป็น 67 69 แล้วก็ 79 ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ06 07 09 ตัวกันเป็น 67 69 แล้วก็ 79 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่06ครับผม06กับ09นะครับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมน้อยพิเศษนะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่06กับ09ครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมรอบแยกนอยครับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมสำหรับใบถัดไปครับผม ใบถัดไปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม สำหรับใบนี้สูตรนี้ก็จะใช้ได้2นอยครับผมเป็นนอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ 22 ครับผมกันยายน 2568 นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น 4 ครับผม วิ่งรูด 4 นะครับ 4 ตัวครับผม 4 ตัววันนี้นะครับผม 9 6 4 8 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัวนะครับผม 2 ตัวเด่นแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับเราก็จะเอา 4 ตัวนะครับผม 9 6 4 8 นะครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด4ครับผม4ตัว 9 6 4 8 นะครับก็จะตัด 3 ตัวได้ 964 ครับผม 964 นะครับผมกับ 648 ครับ ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่นนะครับผม 2 ตัวรองครับ 2 ตัวเด่นก็จะได้ 46 ครับผม 48 ครับ แล้วก็ 49 ครับผม ส่วน 2 ตัวรองนะครับผม 2 ตัวรองวันนี้ก็จะได้ 68 ครับผม 69 ครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็น 98 นะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมขอไปครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมประจำวันที่ 22 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น 4 ครับผม 4 ตัว 9 6 4 8 3 ตัว 9 6 4 กับ 6 4 8 ครับผม วิ่งรูด 4 นะครับ 4 ตัว 9 6 4 8 3 ตัว 9 6 4 กับ 6 4 8 ครับผม 2 ตัวเด่นนะครับ 4 6 4 8 4 9 ตัวกันเป็น 6 8 6 9 แล้วก็ 98 ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ46 48 49ตัวกันเป็น68 69แล้วก็98ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่46ครับผม46กับ48นะครับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่46กับ48นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ